หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับแฟนบอลชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่าน หากพวกคุณรักทีมนี้เราคือพวกเดียวกัน มาเริ่มต้นสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันกันก่อนเลยครับ กับหนึ่งในประเด็นที่มีคนตั้งข้อสังเกตขึ้นมาว่าทำไมตัวของทางริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของเราจึงไม่ได้มีการร่วมเดินทางไปที่ประเทศฮ่องกงระหว่างการทัวร์ช่วงปรีซีซั่นที่เอเชียของเรา หลังจากสโมสรมีการประกาศรายชื่อ 29 นักเตะที่ได้ร่วมเดินทางไปช่วงปรีซีซั่นในการทัวร์ที่ฮ่องกงและที่ประเทศญี่ปุ่นตามลำดับ ซึ่งในรายชื่อนั้นก็มีรวมไปถึงตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตและทีมงานเบื้องหลังหลายต่อหลายคนที่มีการเดินทางไปในครั้งนี้ด้วย แต่หนึ่งในคนที่ปกติแล้วเรามักจะเห็นภาพของเขายืนคู่กับตัวของทางสล็อตในหลายต่อหลายโอกาสก็คือฮิวจ์แต่ในครั้งนี้ทำไมเขาถึงไม่ได้ร่วมเดินทางไปกับทีมจึงมีคนตั้งข้อสงสัยกันว่าเขากำลังเดินหน้าดีลอะไรอยู่หรือไม่อย่างไรกัน แต่ล่าสุดตัวของทางเดลี่มิลเลอร์สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็มีการออกมาไขความกระจ่างชัดในประเด็นนี้ออกมาแล้ว ว่าสาเหตุหลักที่ทำให้ตัวของทางฮิวจ์ไม่ได้ร่วมเดินทางไปกับทีมของเราในครั้งนี้สำหรับการทัวร์ปรีซีซั่นที่ทวีปเอเชียนั้น ก็เป็นเพราะว่าเขาต้องรอรับการย้ายเข้ามาของทางฮูโก้เอเกติเก้ดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่ณปัจจุบันตัวของทางนักเตะเองก็เดินทางมา landing ที่ประเทศอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และหลังจากผ่านกระบวนการในการตรวจร่างกายรวมไปถึงการตรวจเอกสารทั้งหมดก็จะมีการลงนามเซ็นสัญญาระหว่างทั้งสองฝ่าย ซึ่งจะเป็นการปิดดีลนี้อย่างเป็นทางการต่อไปตามลำดับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมฮิวจ์ถึงยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปทัวร์ช่วงปรีซีซั่นร่วมกับทีมของเราได้ แล้วมันก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดอีกเช่นเดียวกันว่าหลังจากจบเรื่องนี้แล้วตัวของทางฮิวจ์จะมีการบินตามไปสมทบด้วยหรือไม่อย่างไรกัน เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าในตอนนี้เขาต้องมาเป็นหัวเรือใหญ่ในการดูแลเรื่องการซื้อขายนักเตะแล้วก็ยังมีอีกหลายดีลที่อยู่ในมือที่เขาจะต้องจัดการ แต่รายงานข่าวฉบับเดียวกันก็ยังมีการระบุต่อไปว่าสำหรับตัวของทางเอเกติเก้นั้นหากเขาเสร็จสิ้นกระบวนการในการเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของเราแล้วก็จะมีการบินตามไปสมทบกับทีมของสล็อตและบรรดาเพื่อนร่วมทีมใหม่ของเขาเพื่อเริ่มต้นกระบวนการในการฝึกซ้อมในการประสานเข้ากับทีมของเราในช่วงปรีซีซั่นแบบทันทีทันใด เมื่อเปิดประเด็นที่มีความเชื่อมโยงโดยตรงต่อตัวของทางฮูโก้เอเกติเก้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งเรื่องที่คราวนี้จะเกี่ยวข้องกับตัวของเขาแบบตรงไปตรงมากันบ้าง หลังจากก่อนหน้านี้เราได้เห็นทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่เรียกได้ว่ามีความน่าเชื่อถือมากที่สุดในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะก็มีการออกมาอัปเดตสื่อข่าวส่องความเป็นระยะตั้งแต่ตอนที่ตัวของทางฮูโก้เอเกติเก้นั้นมีการขึ้นเครื่องบินเดินทางมาสู่ที่ประเทศอังกฤษจนกระทั่งเขา landing มาแล้วที่แดนผู้ดีแล้วในตอนนี้ตัวของทางโรมาโนก็มีการออกมาเน้นย้ำว่ากระบวนการหลักสำหรับการตรวจร่างกายของเขากับทางสโมสรของเรานั้นได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วแบบไม่มีปัญหาใดๆ ฮูโก้เอเกติเก้ผ่านการตรวจร่างกายหลักในวันนี้ในฐานะนักเตะใหม่ของทางลิเวอร์พูลโรมาโนโพสต์ยืนยันอย่างชัดเจนผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง สัญญาระยะเวลา 6 ปีกำลังรอคอยอยู่ก่อนที่เขาจะมีการปิดท้ายเป็นรูปมือจับปากกาพร้อมเซ็นสัญญาเช่นเดียวกันกับรูปอีโมจิเป็นรูปธงชาติฝรั่งเศสของตัวนักเตะเองอีกด้วย จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางเอเกติเก้เราก็จะเห็นได้เลยว่ารออีกเพียงแค่อึดใจเดียวเท่านั้นก่อนที่เขาจะมีการออกมาชูเสื้อกลายมาเป็นนักเตะใหม่ของทีมของเราต่อไปอย่างเป็นทางการตามลำดับ นั่นจะทำให้เขาได้กลายมาเป็นการเซ็นสัญญานักเตะใหม่คนที่ 7 ของทีมเราในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ด้วยต่อเนื่องจากในรายของทางเชเรมี่ฟริมปงและฟลอเรียนเวียต 2ซุปเปอร์สตาร์ดังที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซน มิลอสเคอร์เคสมาจากทางบอร์นมัธ จอร์จี้มามาดาชวิลี่มาจากทางไอ้ค้างคาวบาเลนเซียแม้ว่าในรายนี้นั้นจะเป็นการเซ็นสัญญาล่วงหน้ากันมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแต่มีการปล่อยยืมตัวเข้าไปอยู่กับทางต้นสังกัดเก่าทำให้กว่าจะได้มาลงเล่นให้กับทีมของเราจริงๆก็คือในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นต้นไป แล้วอีก2คนก็ได้แก่ในรายของทางเฟรดดี้วูดแมนที่จะเข้ามานั่งแท่นเป็นผู้รักษาประตูมือ3ให้กับทีมของเรารวมไปถึงทางอาร์มินเป็กซี่ผู้รักษาประตูดาวรุ่งอนาคตไกลที่จะเริ่มบ่มเพาะฝีมือของเขาจากทีมอะคาเดมี่ของเราก่อน ด้านเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในประเด็นนี้อีกด้วยว่าหากตัวของทางเอกิติเก้นั้นสามารถที่จะลงนามในสัญญากลายมาเป็นนักเตะใหม่ของเราได้ภายในวันนี้เขาจะมีการออกเดินทางตามไปทัวร์ช่วงปรีซีซั่นแบบทันทีทันใดในคืนวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นที่ประเทศอังกฤษอีกด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาเบรกอารมณ์กลับมาดูเรื่องความคิดเห็นของทางเคนนี่ ดาวกริชอดีตนักเตะและผู้จัดการทีมระดับตำนานของเรากันบ้าง เมื่อเขามีการออกมาให้คำชื่นชมต่อผลงานที่ทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนคนปัจจุบันของทีมเราได้ทำเอาไว้กับสโมสรหลังจากที่เขาพาทีมผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างงดงามในการแข่งขันฤดูกาลแรกที่เขาเข้ามากุมบังเหียนในถิ่นแอนฟิลด์ของเรา แล้วเราก็จะได้เห็นว่าตัวของทางสล็อตพยายามที่จะต่อยอดความสำเร็จหลังจากมีการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เข้ามามากมายในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจที่ทางดาวกริชจะมีการออกมาชื่นชมเขาเป็นการพิเศษ มันเป็นการที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ ที่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเข้ามารับตำแหน่งนี้ ผมรู้ดีว่าเยอร์เกนคล็อปได้อำลาทีมไปแล้ว และเยอร์เกนก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในแบบฉบับของเขากับทางลิเวอร์พูลเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมมาก ดาวกริชกล่าว อาร์เนอร์เองเป็นคนละสไตล์กันเลยนะ แต่เขาก็ยังเป็นผู้จัดการทีมที่มีความเก่งกาจพวกเขามีฤดูกาลที่ดีมากเมื่อปีที่แล้ว แล้วเราก็ตั้งตารอในการแข่งขันฤดูกาลนี้อยู่ มันไม่ใช่ว่าคุณต้องเก่งกว่าใครบางคนหรอก คุณก็แค่ต้องเก่งกว่าคู่แข่งที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่ด้วยเท่านั้น การเข้ามารับช่วงต่อจากทางเยอร์เก้นนั้น ผมคิดว่ามันดีกว่ากับการที่คุณมารับทีมที่จะต้องสร้างขึ้นมาเองใหม่ทั้งหมด ผมมองว่าตัวของผมเองก็อยากจะมารับทีมที่ดีอยู่แล้ว มากกว่าที่จะต้องมานั่งสร้างทีมขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ต้น ตอนนี้เขาได้เห็นทีมแล้วได้ศึกษาทีมไปบ้างแล้ว บางทีเขาอาจจะเริ่มคิดในใจว่ามันมีบางจุดที่จำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไป หรืออาจจะอยากมีการดึงนักเตะบางคนที่เขาชื่นชอบเข้ามา ซึ่งผมก็คิดว่านั่นก็เป็นเรื่องที่ยุติธรรมดีแล้วนะ และตัวของเขาก็บริหารจัดการมันออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆด้วย เขาเข้ามาแทนที่คนที่มีประสบการณ์และมีความสำเร็จสูงมาก แต่เขากลับทำผลงานได้อย่างดียิ่ง ตอนนี้เขาได้ยืนอยู่ในจุดของตัวเองแล้ว และผมก็มั่นใจว่าทุกคนก็ตั้งตารอดูการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นี้ด้วยเหมือนกัน สล็อตเป็นคนที่ดีมากจริงๆนะ หลายคนอาจจะพูดว่าคนดีมักจะไม่ชนะ แต่ผมไม่เชื่อแบบนั้น เพราะฉะนั้นขอภาวนาให้เขาโชคดีในปีนี้ เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาสมควรจะได้รับมัน เขาคงทำอะไรให้ดีไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว เพราะผลงานที่เขาแสดงออกมาให้เห็นนั้นมันสุดยอดจริงๆ และผมก็หวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆสำหรับตัวเขา ไปกันต่อเลยครับกับอีกหนึ่งประเด็นที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆมาโฟกัสไปร่วมกัน เพราะนับตั้งแต่ตัวที่ทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อดีตแบ็คขวารองกัปตันทีมของเราอำลาสโมสรทำตามความฝันของเขา แม้ว่ามันจะเป็นการกลืนน้ำลายกับสิ่งที่เขาเคยพูดเอาไว้ในอดีตที่ผ่านมาว่าอยากจะก้าวขึ้นมาเป็นตำนานของทีมเราตามรอยเท้าของทางสตีเฟนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมระดับตำนาน แต่สุดท้ายตัวของทางเทรนต์ที่เดิมทีก็รับปลอกแขนเป็นรองกัปตันทีมของเรานั้น ก็ตัดสินใจละทิ้งทุกอย่างและเลือกย้ายไปอยู่กับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ประเด็นของการย้ายทีมดังกล่าวข้างต้น มันก็ทำให้ตำแหน่งรองกัปตันทีมของเราว่างเว้นลง ซึ่งในประเด็นนี้มันก็มีจุดที่น่าสนใจออกมาเพิ่มเติมเมื่อทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็มีการชี้ชัดออกมาเลยว่า ในตอนนี้มันมีแคนดิเดต 3 คนที่มีโอกาสจะได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาเป็นรองกัปตันทีมคนใหม่ของเราต่อจากในรายของทางเวอร์กิลฟานได คนแรกก็คือทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งเราไม่ต้องขยายความอะไรอยู่แล้ว เพราะนี่เป็นหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของเรา คนที่2ก็คือทางแอนดรูโรเบอร์สันซึ่งในอีกฐานะหนึ่งยามที่เขาไปลงเล่นให้กับทีมชาติสกอตแลนด์ของเขา นี่ก็เป็นกัปตันทีมชาติอยู่แล้วด้วย ดังนั้นในเรื่องความเป็นผู้นำนั้นก็ไม่ต้องสงสัยด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนคนสุดท้ายก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแข้งระดับซีเนียร์คนสำคัญของทีมเราอย่างทางอลิสันเบเกอร์นั่นเอง มันขึ้นอยู่กับการจัดทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตนะ บางทีเขาอาจจะมีเปรยออกมาให้เห็นว่าใครกันจะได้ขึ้นมาเป็นรองกัปตันทีมต่อจากทางเวอร์กิลฟานไดแม้ว่าเขาจะยังไม่มีการออกมายืนยันเรื่องนี้ด้วยตัวของเขาเองก็ตาม T.O. Squire นักข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคระบุ โมฮัมเหม็ดซาลาห์แอนดรูโรเบอร์สันและทางอาริสันเบเกอร์ต่างก็เป็นแคนดิเดตลำดับต้นๆในฐานะกลุ่มผู้นำทีมณปัจจุบัน จากการที่ทางฟานไดและอาริสันไม่ได้ลงเล่นในเกมกับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์เราได้เห็นตัวของทางซาร่าสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมตั้งแต่เริ่มต้นเกม จากนั้นก็เป็นทางโรเบอร์สันมาสวมปลอกแขนกัปตันทีมแทนตอนช่วงพักครึ่งเวลาเมื่อทางสล็อตมีการเปลี่ยนทีมทั้งชุด หลายคนมองว่าปลอกแขนรองกัปตันทีมน่าจะตกเป็นของทางดาวเตะทีมชาติอียิปต์แต่ในตอนนี้มันยังไม่เป็นทางการจนกว่าที่จะมีการยืนยันออกมา ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆเราจะขยับมาดูอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนักเตะจากทางอะคาเดมี่ของเราที่ถูกดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ เมื่อทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้จากประเทศอังกฤษก็มีการออกมายืนยันเลยว่าในตอนนี้ทีมของเรากำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะ2ดาวรุ่งที่เป็นผลิตผลจากทีมเยาวชนของเรานั่นก็คือในรายของทางลูก้าสเตฟานสันและทางเจมส์แมคคอนเนล ในรายของทางสเตฟานสันนั้นสัญญาปัจจุบันของเขากำลังจะสิ้นสุดลงในการแข่งขันฤดูกาลหน้าแต่หลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นระหว่างที่เขาถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางดันดียูไนเต็ดในการแข่งขันฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นั้นจึงทำให้ทีมของเราต้องการที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่เป็นการต่อสัญญาระยะยาวให้กับเขา แข้งวัย 21 ปีรายนี้เป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกสำหรับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตที่ก็มีการเดินทางไปทัวร์ช่วงปรีซีซั่นที่ทวีปเอเชียแถมเราก็ได้เห็นฝีเท้าของเขาไปแล้วในการอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่น 2 นัดก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเกมกับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์และเกมกับทางสโต๊กซิตี้ตามลำดับ ตัวของทางนักเตะเองก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทีมเรากับการที่เจ้าตัวเป็นหนึ่งใน 29 ขุนพลที่ได้เดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นที่ฮ่องกงและประเทศญี่ปุ่นตามลำดับ ผมค่อนข้างจะประหลาดใจนิดหน่อยนะ ใช่เลยผมค่อนข้างจะรู้สึกเซอร์ไพรส์ สเตฟานสันกล่าว ปีนี้มันมีนักเตะดาวรุ่งมาน้อยกว่าเมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วมันมีนักเตะดาวรุ่งติดทีมขึ้นมาเยอะมากกว่านี้มากเลยนะ แต่ในปีนี้บรรดานักเตะที่มาทัวร์ช่วงปรีซีซั่นนั้นจะเน้นไปที่ผู้เล่นชุดใหญ่มากกว่า แต่เพราะแบบนั้นแหละมันจึงยิ่งทำให้ผมรู้สึกดีมากขึ้นกว่าเดิม ที่ได้อยู่ท่ามกลางนักเตะระดับซีเนียร์เพราะมันเป็นโอกาสที่ผมจะได้เรียนรู้จากพวกเขา สำหรับในรายของทางสเตฟานสันนั้นเขาลงเล่นไปแล้ว 34 นัดในการแข่งขันทุกรายการ ระหว่างช่วงที่ถูกยืมตัวไปอยู่กับทางดันดียูไนเต็ดแล้วก็ฝากผลงานการทำไป 3 ประตูด้วยกัน ส่วนในรายของทางเจมส์แมคคอนเนลนั้นก็อยู่ในระหว่างการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราด้วยเหมือนกัน แต่เขาพลาดการไปทัวร์ช่วงปรีซีซั่นที่ทวีปเอเชียเนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้จะขยับมาดูอีกหนึ่งผู้เล่นดาวรุ่งอนาคตไกลที่น่าจับตามองด้วยเหมือนกัน แล้วเรียกได้ว่าเป็นการดำเนินการที่ค่อนข้างจะแปลกสำหรับทีมของเรา ส่วนจะแปลกยังไงนั้นมาติดตามดูกันได้เลยครับ เพราะก่อนหน้านี้ในรายชื่อนักเตะที่ทีมของเรามีการประกาศปล่อยตัวออกไปจากสโมสรนั้นก็จะเห็นได้ว่าตัวของทางจาคอบบอยเทสนั้นก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ถูกทีมของเราปล่อยออกจากสโมสรไป หลังจากสัญญาของเขาเพิ่งจะสิ้นสุดลงไปเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมา แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็สังเกตเห็นว่าอยู่ดีๆ ชื่อของทางพอยเทสนั้นกลับมาอยู่บนหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทีมเราอีกครั้ง ในฐานะผู้รักษาประตูฝึกซ้อมของทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปี โดยบทบาทของเขาจะมุ่งเน้นไปที่การช่วยงานทีมงานสตาฟโค้ชของเรามากกว่าที่จะเป็นการลงสนามในการแข่งขันจริง การกลับมาของเขาเป็นไปอย่างเงียบเชียบ ไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากสโมสรออกมา ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ทางลิเวอร์พูลก็เคยตัดสินใจไม่ต่อสัญญาให้กับเขา แต่เหมือนจะมีการเปลี่ยนใจและมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขา แม้ว่ามันจะเป็นบทบาทที่แตกต่างออกไปจากเดิมก็ตาม สัญญาของเขาในครั้งนี้จะเป็นลักษณะแบบเพื่อการฝึกซ้อมเท่านั้น คล้ายกับกรณีของทางออสการ์เคลลี่ในฤดูกาลก่อนๆ ที่ก็มีหน้าที่คอยช่วยเหลือทีมชุดใหญ่ในช่วงเดินทางไปทัวร์หรือแม้กระทั่งยามที่ผู้รักษาประตูได้รับบาดเจ็บ สำหรับทางพลอยเทสนั้นจะมีหน้าที่หลักในการลงฝึกซ้อมร่วมกับโค้ชผู้รักษาประตูจำลองรูปแบบการโจมตีของคู่แข่งระหว่างการฝึกซ้อมและการเตรียมความพร้อมหากทีมจำเป็นต้องเรียกใช้งานในสถานการณ์ฉุกเฉิน แฟนบอลที่ติดตามรายชื่อผู้เล่นของทีมเราในช่วงต้นฤดูกาลอาจจะมองข้ามชื่อของเขาไป แต่มันก็มีการสังเกตเห็นได้ว่าในตอนนี้ชื่อของเขาได้โผล่กลับมาอยู่ในทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปีของเราแล้วด้วย จนกระทั่งถึงตอนนี้มันก็ยังไม่มีการแถลงการอย่างเป็นทางการของสโมสรออกมา เพียงแต่มีการระบุออกมาว่าจาคอบ พรอยเทสเป็นผู้รักษาประตูฝึกซ้อมของทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปีของลิเวอร์พูล เขาเคยอยู่กับทางสโมสรเบอร์ลี่และสเตนลีย์บริดจ์เซลติกก่อนที่จะย้ายเข้ามาสู่อะคาเดมี่ของเรา ฤดูกาล 2025 ถึง 2026 นั้นจะเป็นปีที่ 3 ของทางจาคอบกับลิเวอร์พูล เขาทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในการสนับสนุนผู้รักษาประตูและการทำงานร่วมกับทางโค้ชอย่างมาร์ค มอริสและนิวเอ็ดเวิร์ด ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาเกาะติดอีกหนึ่งประเด็นที่เรียกได้ว่ากลายมาเป็นข่าวฮือฮาประจำวันนี้เลยก็ว่าได้กับโอกาสการย้ายทีมออกไปของหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญในแนวรุกของเรา นั่นก็คือในรายของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบีย ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นตัวของทางฟาบริซิโอ โรมาโนมีการออกมายืนยันไปแล้วว่าเขาอยู่ท่ามกลางความสนใจจากทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่กำลังจะมีการยื่นข้อเสนอใหม่เป็นครั้งที่ 3 เข้ามาทาบทามเขา ประเด็นมันอยู่ที่จุดนี้แหละครับ เพราะในตอนนี้ทางบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมันก็มีการตีข่าวใหญ่ออกมาเลยว่าบาเยิร์นกำลังใกล้ที่จะประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับทางดีอาร์สแล้ว หลังจากพวกเขายอมเพิ่มค่าตัวขึ้นมาอย่างมีนัยยะสำคัญ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 75 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 65 ล้านปอนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหากเรานำไปเปรียบเทียบกับค่าตัวตอนที่สโมสรของเรามีการเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาจากทาง FC ปอร์โตนั้น ในตอนนั้นลิเวอร์พูลมีการจ่ายเงินค่าตัวเมื่อรวมกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมทุกอย่างแล้วอยู่ที่สนนราคา 60 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 52 ล้านปอนด์ ซึ่งหากนำตัวเลขมาหักลบกลบหนี้กันแล้วก็จะเห็นได้ว่าหากเรายอมขายเขาให้กับทางบาเยิร์นด้วยสนนราคาดังกล่าวก็จะเป็นการทำกำไรแบบเหนาะๆ15 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 12 ล้านปอนด์ทั้งที่เรามีการใช้งานเขามาแล้ว 3 ปีและเจ้าตัวก็เหลือสัญญาผูกมัดในถิ่นแอนฟิลด์อีกแค่เพียง 2 ปีเท่านั้น นอกจากนี้ข้อเสนอดังกล่าวข้างต้นนั้นหากเราอนุมัติการขายเขาให้กับทางบาเยิร์นด้วยตัวเลขนี้ก็จะทำให้ทางดิอาซกลายมาเป็นนักเตะที่ย้ายออกจากทีมของเราที่มีค่าตัวแพงที่สุดเป็นลำดับที่ 3 ในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรอีกด้วยจะเป็นรองก็เพียงแค่ในรายของทางฟิลิเป้ คูตินโญและทางหลุยส์ ดิอาซที่ต่างก็ถูกขายไปให้กับทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา เมื่อฟังเรื่องราวโอกาสการย้ายทีมของตัวหลุยส์ ดิอาซกันไปแล้วผมจะขอพาเพื่อนๆมาโฟกัสกับอีกหนึ่งประเด็นที่ก็ถูกตีขึ้นมาในวันนี้เลยว่าเราก็มีโอกาสจะได้นักเตะใหม่เข้ามาแทนที่การจากไปของเขา นั่นก็คือในรายของทางโรดริโก้ซุปเปอร์สตาร์ดังจากทางสโมสรราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเองเมื่อล่าสุดทางซานติอูน่านักข่าวจากทางฟุตแมกาโต้ก็มีการระบุชัดเลยว่าในตอนนี้ทางเอเย่นส่วนตัวของนักเตะนั้นกำลังพูดคุยอย่างเป็นทางการโดยตรงกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราแล้ว ลิเวอร์พูลมีความคืบหน้าในเรื่องของทางโรดริโก้ พวกเขามีการติดต่อพูดคุยกันโดยตรงกับทางเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะและทางสโมสร ซานติอูน่าโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา พวกเขาให้ความสนใจในตัวของทางโรดริโก้เป็นอย่างมาก และลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปจากข้อมูลที่เราได้รับทราบมา การเจรจาระหว่างสโมสรจากประเทศอังกฤษและตัวแทนของทางนักเตะนั้นได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้ว มันยังไม่มีการพูดคุยกันระหว่างสโมสรกับสโมสร แต่ความสนใจกำลังเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ